ท่านสมาชิกครับ ตามที่ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ทำหน้าที่รัฐสภา ได้รับทราบ การแจ้งมติ คณะรัฐมนตรีแล้ว ในขั้นตอนต่อไป ผมจะได้นำความ กราบบังคมทูลอัญเชิญ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร ขึ้นทรงราชสืบราชสันตติวงศ์ เป็นสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ของประชาชนชาวไทยสืบไป ตามบทบัญญัติของ รัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักรไทย ฉบับชั่วคราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประกอบมาตราสอง ของรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา ยี่สิบสาม ท่านสมาชิกครับ ในโอกาสอันเป็นมหามงคล ผมขอ ให้ท่านสมาชิกทุกท่าน โปรดยืนขึ้น เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวาย พระพรชัย แด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลใหม่ ท่านสมาชิกครับ ขอได้โปรดกล่าว คำถวายพระพร พร้อมกัน ขอ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ท่านสมาชิกครับบัดนี้ หมดวาระการประชุมสำหรับวันนี้แล้ว ผมขอปิดประชุม